สวัสดีครับผมอ่าวันนี้จะมาเสียบยอด ท่อมนะครับอันนี้เป็นกิ่งพันธุ์เหรียญทองนะครับผม นี่เป็นกิ่งพันธุ์เหรียญทองถึงการนี้เป็นตอน อ่าการเคี้ยวนะครับผมกิ่งพันธุ์การเคี้ยวตอนพันธุ์นะครับที่เราจะใช้ ยอดของ พันธุ์เหรียญทองนะครับนะพันธุ์นี้มันเหมาะสำหรับการเคี่ยวนะครับนะเคี่ยวม้วนกาแฟนะครับผม นะครับ อุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ก็มีไก่ตัดกิ่งนะครับ มีดนะฮะมีดลำบาดถึงกับใบมีดโกนนะครับ ยอด พันนะครับผม อ่าถึงกับนี้เทียบไซส์นะครับนะเทียบไซส์พันนะครับ ถุงครับผม ตรงนี้เราเอาไปครอบนะครับนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม อ่าผมขั้นตอนแรกก็มาเตรียมกิ่งพันธุ์ครับผมเตรียมกิ่งพันธุ์ เรียกแบบไหนก็ได้ครับผมนะครับ สูตรนี้ติดเป้ครับผม นะครับ อ่าผมจ่ายกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมา แต่งกิ่งกันก่อนครับ โอเคครับผมมาแต่งกิ่งกันก่อนครับ นี่ครับ ครับผมกินให้ถึงแกนเลยนะครับ นะฮะกิ่งพันธุ์อยู่ลักษณะนี้ครับผม นะครับ ผมพอได้ปะเนี่ยกับป้าไปเชียบเลยครับผม เนี่ยผมกินให้ถึงแกนเลย นะครับ พายอดเลย พาแนวนอนก็ได้ โอเค นี่นะครับผมเสียบเลย โอเคครับผม จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะครับผม ถึงเราเอา เทียบไซส์นะครับ เทียบไซส์พันเลย พันแน่นๆเลยครับผม พันแน่นๆเลยครับ โอเคครับผมเรียบร้อย นะครับ นี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเอาถุง เอาถุงครอบ ถุงใส่ขอบเลยครับผม บอกให้แน่นเลยครับผม อ่าครับ เรียบร้อยครับผมนะครับ นะครับผมจะโยลักษณะนี้นะผมเสียบยอดนะครับ <coughs> อันนี้ตอนปั้นครับผมนะฮะการเคี้ยว นะครับ การเคี้ยวใบใหญ่นะครับผม นี่ไอ้นี่หยอดหนึ่งสัปดาห์นะผมนั่นเสียบแล้วนะครับอันนี้ห่างกัง อ่าครับผม โอเคครับผมนี่ตอนปั้นเราจะเสียบนะครับ การเคี้ยวนะครับนะตอนปั้นการเคี้ยวนะผมจะจะลง เอ่อกิ่งพันธุ์ เหรียญทองนะครับผมเหมาะสำหรับการ เคี่ยว ม้วนกาแฟนะครับนะไม่ใบมันจะไม่ ไม่มันเอ้ยไม่ใช่พี่กับใบมันจะมันไม่คมนะครับผม นะครับผม นี่นะครับผมนี่นะครับใบพันเหรียญทองนะครับผม นะครับ เหมาะสำหรับการเคี่ยวนะครับนะเคี่ยวม้วนกาแฟครับผม มันนะครับ เทียบได้เลยว่านะครับผมใบนะครับ แตกต่างกันนะครับนะอันนี้เป็นพันธุ์การเคี้ยวนะถึงนี้เป็นพันธุ์เหรียญทองนะครับผมนะความเคี้ยวความมันแตกต่างกันนะครับ อ่านี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ อ่านะครับเสร็จแล้วนะครับผมนะนี่เราเสียบเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ อ่านะผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมเข้ามาเล่นอย่าลืมกดเลือกกดไลค์นะครับนะกด subscribe ให้ช่องสหายสายถ่อมกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆนะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำไหมนะผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ